สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษในหมวดส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเรียนกันเลย
Arm, arm.
แขน เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
Arm, arm.
แขน
Chest, chest.
หน้าอก เรามาทวนกันอีกรอบหนึ่งค่ะ
Chest, chest.
หน้าอก
Ear, ear.
หู มาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
Ear, ear.
หู
Eye, eye.
ตา มาทวนกันอีกรอบหนึ่งค่ะ
Eye, eye.
ตา
Face, face.
ใบหน้า เรามาลองทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
Face, face.
ใบหน้า
Foot, foot.
เท้า เรามาทวนกันอีกรอบหนึ่งค่ะ
Foot, foot.
เท้า
Hand, hand.
มือ น้องๆลองพูดอีกรอบหนึ่งนะคะ
Hand, hand.
มือ
Hair, hair.
ผม เรามาลองพูดอีกรอบหนึ่งค่ะ
Hair, hair.
ผม
Head. Head.
หัวหรือศีรษะนะคะ ลองทวนกันอีกรอบนึงค่ะ
Head. Head.
หัว
Leg. Leg.
ขา ลองพูดอีกรอบนึงนะคะ
Leg. Leg.
ขา
Mouth. Mouth.
ปาก ทบทวนกันอีกทีค่ะ
Mouth. Mouth.
ปาก
Neck. Neck.
คอ ลองพูดอีกทีนึงนะคะ
Neck. Neck.
คอ
Nose. Nose.
จมูก เรามาทบทวนกันอีกทีนึงค่ะ
Nose. Nose.
จมูก
Shoulder. Shoulder.
ไหล่ เรามาฟังกันอีกทีหนึ่งค่ะ
Shoulder. Shoulder.
ไหล่
Stomach. Stomach.
ท้องหรือกระเพาะอาหารนะคะ
Stomach. Stomach.
ท้อง
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำศัพท์ภาษาอังกฤษในหมวดส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ถ้าน้องๆชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TK2G ด้วยนะคะ ถ้าน้องๆไม่อยากพลาดคลิปหน้า ก็กด subscribe ใต้ล่างลิงก์ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ